สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับความโดดเด่นนะของเรือนชะตานะครับมีเข้ามาอยู่หนึ่งเรื่องนะนั่นก็คืออ่าในเรื่องของอ่าโชคลาภนะครับความโชคดีนะอ่าซึ่งจะมีเข้ามานะครับในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะครับอ่าโดยประมาณสักอ่าในส่วนของปลายปลายเดือนเลยนะครับอ่าตั้งแต่สักประมาณอ่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเป็นต้นไปนะจนถึงสิ้นเดือนนะครับของเดือนตุลาคมแล้วก็จะอยู่แบบนี้ยาวนิดนึงนะในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของโชคลาภนะครับอ่าทีนี้นะครับใครทำบุญดีนะมันก็จะได้เยอะหน่อยนะจะได้มากหน่อยนะครับแต่ถ้าใคร บุญแบบพอประมาณนะก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆนะครับเข้ามาโชคโชคดีแบบโชคลาภนะครับยังมีในเรื่องของความฟลุกนะจากเรื่องอื่นๆได้อีกนะครับเช่นว่าเวลาชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ เดินทางไปประมูลงานไปแข่งขันนะในเรื่องงานนะครับหรือว่าไปพบปะลูกค้านะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็มีเกณฑ์นะเช่นว่าเรานำงานไปเสนอตัวหนึ่งใช่ไหมว่าลูกค้าเอาสินค้านี้ไหมนะแต่เราติดสินค้าอีกตัวหนึ่งไปนะก็มีความแบบฟลุกว่าสินค้าตัวที่เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดหวังว่าจะขายได้นะครับกลับกลายเป็นขายได้นะครับกลับกลายเป็นว่าสั่งออเดอร์เราเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่เราคาดหวังไว้ในระดับหนึ่งนะดังนั้นจะมีความฟลุกนะครับในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆนะในเรื่องของสินค้าใหม่ในเรื่องของการงานใหม่ๆนะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาชาวมีนด้วยนะครับกลุ่มที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับกลุ่มเซลล์นะที่ต้องเดินทางแบบนี้นะครับถือว่าได้รับประโยชน์นะจากดาวเดือนตุลาคมครับทำให้ว่า งานมันเพิ่มใช่ไหมงานมันเยอะขึ้นลูกค้าเยอะขึ้นนะครับมีโปรเจกต์เข้ามามากขึ้นดังนั้นนะกลุ่มธุรกิจส่วนตัวจึงได้รับประโยชน์ในจากดาวลักษณะแบบนี้นั่นเอง ดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ใครนะครับที่มีเกณฑ์ที่จะเป็นนายหน้านะสมมติมีเกณฑ์เป็นนายหน้าทำอาชีพนายหน้าอยู่แล้วอะไรนะอย่างเงี้ยนะครับ เดือนเดือนนี้นะครับก็มีเกณฑ์นะที่จะมีโอกาสดีนะที่จะขายที่ขายทางอะไรต่างๆนะครับให้กับคนอื่นเขาว่าได้ดีในส่วนส่วนหนึ่งด้วยนะครับรวมถึงว่าถ้าตัวเราเองนะอยากจะขายนะครับก่อเกิดรายได้ก่อเกิดทรัพย์นะครับเดือนนี้นะยังมีโอกาสทองนะครับเข้ามาเต็มเดือนตลอดทั้งเดือนนะครับดังนั้นนะครับใครที่ทำกลุ่มอสังหานะก็ถือว่าได้รับประโยชน์นะครับจากดาวที่โคจรแบบเดือนตุลาคมนี้ด้วยนั่นเองนะครับนี่พนักงานออฟฟิศพนักงานประจำล่ะนะครับชอบดาวในลักษณะแบบนี้ไหมนะบางคนก็ชอบนะเพราะว่า มีในส่วนของงานใหม่ๆใช่ไหมเข้ามาเพิ่มเติมนะซึ่งเดี๋ยวจะแบ่งช่วงให้นะมันก็จะเหนื่อยเพิ่มขึ้นมันก็จะหนักเพิ่มขึ้นบางครั้งเป็นจิตอาสาภายในออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับช่วยทำงานของคนอื่นเขาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะก็จะอยู่ประมาณสักครึ่งเดือนแรกนะครับส่วนครึ่งครึ่งเดือนหลังนะครับหลายๆอย่างมันก็จะเบาบางลงไปและนี้พอเข้าไปสู่ในส่วนของอ่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะ ก็เรียกได้ว่านะครับกลุ่มออกแบบกลุ่มงานการวางแผนการตลาดกลุ่มสถาปนิกอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้รับประโยชน์นะครับจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวนะกลับเข้ามาด้วยนะทำให้ว่ามีไอเดียต่างๆนะในการวางแผนการทำงานในการวางแผนในช่องทางการหาเงินใหม่ๆแบบนี้นะครับนะก็ถือว่าดีเข้ามาด้วยนะครับรวมถึงว่า ในส่วนของ ครึ่งเดือนครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับโดยประมาณนะก็จะสมมติถ้าเข้าประชุมอ่ะนะก็จะมีเกณฑ์ในการประชุมเรื่องเก่าๆที่จบไปแล้วใช่ไหมเอามาพูดใหม่นะครับผลงานที่ต้องตามติดต้องตามต่อแบบนี้นะครับมันก็เป็นข้อดีนะในการเรียกว่านำมาร่วมกันกับทีมนะครับในการปรับปรุงแก้ไขหลายๆอย่างนะแต่พอเข้าไปในส่วนของ ครึ่งเดือนหลังนะครับหมายถึงว่างานที่คุยมาตอนต้นมันก็เริ่มดำเนินงานเริ่มนำออกไปใช้นะครับดังนั้นเรียกว่าการงานทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะครับโปรเจกต์ใหม่ก็จะก้าวหน้าได้ดีนะในเดือนตุลาคมนี้ที่พอมันมีความวุ่นวายความก้าวหน้าจากการงานเข้ามานะครับมันก็ต้องก่อเกิดความวุ่นวายเข้ามาสู่ตัวนะแอบเครียดนิดนึงนะครับพูดถึงในเรื่องของสุขภาพเดือนนี้ระมัดระวังในเรื่องของการปวดหัวปวดหัวไมเกรนนะครับใครเป็นอยู่แล้วก็จะกระตุ้นนะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะแต่อย่างไรก็ดีนี่นะครับก็จะค่อยๆนะดีขึ้นนะครับในเดือนเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับนั่นแสดงว่าต้นเดือนถึงประมาณกลางกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะมันก็จะแบบเครียดหน่อยนะครับแต่พอหลังจากผ่านเข้าไปสู่ปลายปลายเดือนแล้วนะหลายๆอย่างมันปรับเปลี่ยนนะไปในทางที่ดีขึ้นนะครับใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บยังมีเกณฑ์นะเดินทางไปพบแพทย์นะตามใบนัดนะครับไปหาหมอไปพบแพทย์อยู่นะครับเคราะห์ในเดือนเดือนนี้นะครับเคราะห์ในเรื่องของสุขภาพนะ ก็มีเข้ามานะครับใครที่มีโรคประจำตัวนะจะต้องระมัดระวังนะเวลาเดินทางไปที่ไกลเดินทางไปที่ไหนนะครับจะต้องคอยดูแลนะตัวเองให้ดีนะครับรวมถึงว่าคู่ครองคนรักของชาวมีนนะ ถ้าฟังนะคลิปมีนอยู่นะครับก็คอยดูแลสุขภาพให้กับชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะครับดวงนะครับในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ถือว่านะถ้าสมมติเดินทาง ไปไกลไปต่างจังหวัดที่ไม่คุ้นชินนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะมันมีเคราะห์ในเรื่องของการใช้ความเร็วจนเกินไปนะอาจจะมีผลกระทบกลับเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับเลือดตกยางออกได้นะในเดือนเดือนนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วเคราะห์ต่างๆนะครับหลายๆอย่างมันก็จะเบาบางลงไปนะครับปัญหาหลายๆอย่างมันก็จะถูกแก้ไขนะใครที่ เวลาทำงานแล้วมีอุปสรรคเยอะๆนี่นะครับเดี๋ยวครึ่งเดือนนะครึ่งเดือนหลังไปก่อนนะครับมันก็จะเบาบางลงไปนะครับจนสามารถเนี่ยนะบริหารการจัดการงานต่างๆหลายๆอย่างนะครับได้อย่างคล่องตัวคล่องมือเลยนั่นเองครับเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์นะครับ ในเรื่องของถ้าพูดถึงว่าในเรื่องระหว่างเรากับ หัวหน้านะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพบปะนะเจอเจอคนใหม่เจอเจอหัวหน้าใหม่อย่างเงี้ยนะครับเข้ามาได้นะอ่าเพราะงั้นจึงเหมาะนะครับจึงเหมาะนะที่จะอ่าประมาณว่า อ่าใครเคยไปสมัครงานมาแล้วต้องไปสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์ที่เก่านะส่วนใหญ่จะเป็นถ้าจะได้เนี่ยมันจะได้จากบริษัทที่เก่าที่เคยไปคุยมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับเช่นไปพบกับลูกค้าลูกค้าเก่าที่เคยไปคุยมาแล้วไม่ได้เดือนนี้เอามาเก็บเอามาจบอย่างเงี้ยนะเนี่ยอาจจะมีในลักษณะแบบนี้นะครับรวมถึงว่าถ้าใครทำงานแล้วเนี่ยนะ มาอยู่อีกที่หนึ่ง นะรู้สึกมันไม่โอเคอยากกลับไปที่เก่าคุยกับหัวหน้าเก่านะหัวหน้าเก่าก็เลยกลายเป็นหัวหน้าใหม่ให้เราเนี่ยนะครับอ่าก็จะมีโอกาสดีโอกาสทองด้วยนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับใครที่วางแผนในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับก็สามารถลุยนะได้เลยนั่นเองนะครับมาดูดวงชะตาทางด้านของอ่าเงินเงินทองทองกันบ้างนะครับเงินเงินทองทองนะที่บอกไปในเรื่องของความโชคดีนะก็จะมีเข้ามาใช่ไหมเรื่องเงินเรื่องทองในการช่องทางหาช่องทางใหม่ๆนะครับก็จะมีเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับแต่จะมีรายจ่ายนิดนึงนะครับเช่นว่าเมื่อมีทรัพย์แล้วนะบางทีของใช้ภายในบ้านเสียนะ ก็ต้องซื้อของใหม่นะหม้อหุงข้าวเสียอะไรไมโครเวฟเสียนะก็ต้องซื้อของใหม่อันนี้เปรียบเทียบนะโดยประมาณนะครับรวมถึงว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยนะครับของคนในครอบครัวนะอ่าก็มีเกณฑ์ในเรื่องของเจ็บป่วยภาวะเจ็บป่วยหลายๆอย่างเกิดขึ้นได้นะใครเป็นลัคนาราศีมีนจะเติมบุญกตัญญูในเดือนเดือนนี้นะครับก็คือว่าพาบิดามารดาครอบครัวเรานะครับไปพบแพทย์นะไปหาหมอนะครับอ่าก็จะเหมือนอ่าเป็นบุญกตัญญูนะให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนแต่ถ้าใครมีครอบครัวที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วก็ขอให้มีสุขภาพดียิ่งๆขึ้นไปนั่นเองนะทีนี้เนี่ยนะครับพอพูดถึงครอบครัวแล้วเนอะมันก็ต้องมีนอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้านะรถนะครับรถยนต์นะเดินทางนะถ้าใครใช้รถยนต์เก่านะครับก็ต้องอดูก่อนนะครับก่อนเดินทางไกลนะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะมีเคราะห์ระหว่างทางได้นะครับอันนี้เป็นการเตือนเนอะ ความรักนะครับในเดือนตุลาคมอาจจะยังไม่ใช่เดือนที่โดดเด่นมากนักนะของเรือนชะตาให้กับชาวมีนนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของว่าเราเครียดหลายๆอย่างนะครับหรือคู่ครองคนรักเขาเครียดหลายๆอย่างมานะมีเกณฑ์ในเรื่องของอ่าความปวดหัววุ่นวายซึ่งกันและกันมีปัญหานะซึ่งกันและกันได้จนทำให้มีเกณฑ์ในเรื่องของการงอนกันได้ในช่วงจังหวะหนึ่งนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็สักให้เดือนหน้าก็ได้นะหรือว่าไปปลายเดือนก่อนนะถ้าใครจะง้อจะคืนดีเนี่ยนะครับถึงจะ มีเกณฑ์ดีๆนะครับกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะโดดเด่นในเรื่องการงานนะครับ เราก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานเลยเนาะจะได้สบายใจนั่นเอง ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์บันดาลดลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสุขความร่มเย็นปลอดภัยใครคิดร้ายขอให้แพ้ภัยตัวเองไปทุกคนทุกท่านเทอญ